แต่ผมว่าจรรยาบรรณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นสีเทาๆ ทุจริตเนี่ยมันคือสีดำ
ค่ะ
ค่ะ
ทุจริตเนี่ยมันชัดเจนใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่ที่มันมีปัญหาก็คือมันอาจจะไม่ผิด แต่มันอาจจะไม่ควรนะฮะเราบอกว่าไอ้ควรหรือไม่ควรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเขาเรียกครับ subjective subjective แปลว่า มันแล้วแต่ใครคิดนะควรหรือไม่ควรถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
องค์กรพอเริ่มมีความ โฟกัสเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ยผมว่าองค์กรก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนแล้วว่ากฎกติกามารยาทที่พนักงานควรต้องทำคืออะไรครับเราจะไปคาดหวังว่าทุกคนต้องเข้าใจทุกคนต้องรู้ทุกคนต้องมีจิตสำนึกเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นหลายๆองค์กรก็จะเริ่มต้นมีการกำหนดจริยธรรมจรรยาบรรณของพนักงาน นะครับภาษาอังกฤษจะเรียกว่าเป็น Code of Conduct
ค่ะ
ครับก็จะต้องกำหนดให้ชัดเจนแล้วผมว่าสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆมีมากขึ้น บวกกับเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือสังคมเนี่ย ที่ผ่านมาผมว่าหลายองค์กรทำแบบ เป็น เป็นส่วนหนึ่งของงานประชาสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งของงานโฆษณา แต่ผมว่าความท้าทายของปีนี้คือทำยังไงให้สิ่งนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของของของวัฒนธรรมองค์กร
อืม
ทำยังไงให้คนรู้สึกว่าองค์กรทำแบบนี้เพราะคิดแบบนี้จริงๆ
ค่ะ
และทำยังไงให้ ซี เอส อาร์ หรือโครงการที่ตอบแทนสังคมมันไม่ได้เป็นเฉพาะกลุ่มงานใดกลุ่มงานหนึ่งในองค์กรทำแค่นั้น
ค่ะ
แต่ทำไงให้คนในองค์กรมาผสมผสานร่วมกันแล้วทำเพราะว่ามีจิตสาธารณะ
ค่ะ
มีจิตอาสาแบบนั้นจริงๆนะอันนี้ผมคิดว่านี่คือห้าอย่างใหญ่ๆที่น่าจะมองเห็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าถ้าอาจจะมีเวลาต่ออีกสักหน่อยก็อาจจะเพิ่มเติมอีกสัก สองสาม อย่างเท่าที่เวลาอำนวยครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่หกจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่า เดี๋ยวนี้มีคำพูดว่าความผูกพันของพนักงานหรือ employee engagement เนี่ย
อืม
ก็จะมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆละสมัยก่อนมีคำว่า loyalty
ค่ะ
loyalty แปลว่า
ความภักดี
ครับเขาภักดีเขาอยู่กับองค์กรนาน สมัยก่อนเนี่ยเราวัดเรื่องความภักดีเราวัดเรื่องความพึงพอใจของพนักงานก็จะมี employee satisfaction survey มีการดูว่าองค์กรนี้มี loyalty มากหรือน้อยแต่ระยะหลังๆมาเนี่ยก็จะพบว่ามีงานวิจัยหลายงานวิจัยที่บอกว่าความภักดีกับความผูกพันไม่เหมือนกัน ความภักดีแปลว่าคนอยู่กับองค์กรไม่ออกก็ภักดี
ค่ะ
อะไรทำให้คนอยู่กับองค์กรไม่ออกอาจจะเป็นไปได้ว่าเงินดี
ค่ะ
สวัสดิการดีงานไม่เยอะที่ทำงานใกล้บ้าน เขาก็อาจจะไม่ออกจากองค์กร แต่ว่างานวิจัยก็จะพบว่าคนหลายคนที่อยู่กับองค์กรไม่ได้รักและทุ่มเทกับองค์กรเหมือนเดิมละก็แปลว่า ตัวอยู่ใจไม่อยู่ หลังๆก็เลยมี คำขึ้นมาคำหนึ่งว่า engagement หรือว่าผูกพัน
ค่ะ
ผูกพันแปลว่าตัวอยู่ด้วยใจอยู่ด้วยครับ engage แปลว่ามั่นกันครับ ดังนั้นผมว่าแนวโน้มที่องค์กรจะมาโฟกัสเรื่อง engagement มีมากขึ้น แนวโน้มที่องค์กรจะไปกังวลว่าคนจะ loyalty กับองค์กรหรือไม่เนี่ยก็จะมีน้อยลง
ค่ะ
คราวนี้ทำยังไงให้เกิด engagement ก็จะมีคำหนึ่งที่พูดกันเยอะๆ เดี๋ยวนี้ก็คือ happy workplace
ค่ะ
ถูกไหมครับ happy workplace ก็คืออ่าครับสถานที่ทำงานที่มีความสุข
อืม
ครับทำยังไงให้คนรู้สึกว่า work life balance เนี่ยจริงๆ life มัน balance ในที่ทำงานก็ได้ life ไม่ได้แปลว่าต้องกลับไปที่บ้านเสมอไปฉะนั้นผมว่าก็จะเห็นแนวโน้มในการพยายามสร้างองค์กรแห่งความสุขทำให้องค์กรมันดูเหมือนบ้านครับหลาย
ค่ะ
ๆ องค์กรก็จะเริ่มต้นลงทุนหลาย ๆ องค์กรก็จะเริ่มต้นทำให้หลาย ๆ อย่างมันเขาเรียกครับเป็นทางการน้อยลงทำให้คนรู้สึกว่าเออมาอยู่ที่นี่มันก็สบาย ๆ นะเนี่ยผมว่าแนวโน้มนี้ก็จะเห็นมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เราต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจยังไงบ้างคะ
ครับผมว่าอย่างแรกก็คือเราก็ต้องเข้าใจว่าแนวโน้มเนี่ยมันเป็นแนวโน้มที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วมันคงฝืนมันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นผมว่าองค์กรผู้บริหารน่าจะตระหนักก่อนว่าแนวโน้มหลายอย่างมันเกิดขึ้นตามกระแสของสังคม
ค่ะ
ถ้าเราเห็นกระแสก่อน ถ้าเราเห็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงก่อน เราก็เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เราก็ไม่ต้องรอให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น แล้วเราจึงเปลี่ยนแปลงครับหากเราจะเตรียมตัวยังไงบ้างก็ต้องแล้วแต่เรื่องละ เช่น อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเราเชื่อว่ามันจะมี turnover เยอะขึ้น ถ้า turnover เยอะขึ้น องค์กรก็ควรจะไปสรรหาดูซิว่าใครบ้างในองค์กรที่เป็นคนที่องค์กรเสียไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับ หรือเราเชื่อว่ามันจะมีการควบรวมกิจการมากขึ้น ดังนั้นการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องที่ต้องพูดคุยกันครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเราพูดถึงว่ามันจะมีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาในองค์กรมากขึ้นงั้นผมว่าองค์กรก็เตรียมตัวอย่างน้อยที่สุดการบริหารจัดการก็ต้องยืดหยุ่นมากกว่าเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารสามารถที่จะเตรียมตัวได้
ค่ะ อืม นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของคนที่เป็นพนักงานเอง ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วจะเตรียมตัว
ครับ
เตรียมใจ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะทำงานให้ได้อยู่มั่นคงยาวนานได้ยังไงบ้างคะ
ได้ครับผมว่าทุกๆปีสิ่งนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นแปลว่า
ค่ะ
เราคงไม่ต้องตามเราคงไม่ต้องถามหาความมั่นคงในการทำงานผมเชื่อว่าสิ่งนี้หมดไปละสิ่งนี้หมดไปพร้อมๆกับ loyalty ที่หมดไปเพราะนั้นผมว่าใครก็ตามที่มองหาองค์กรที่หยิบยื่นความมั่นคงเราจะอยู่ด้วยกันจนแก่ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏอยู่ไปได้เรื่อยๆแบบนี้ผมเชื่อว่ามันจะหมดลงดังนั้นผมว่าพนักงานต้องเตรียมตัวก็คือคุณมีความรู้ความสามารถที่มีคุณค่ากับองค์กรหรือเปล่า
อืม
ทำยังไงให้องค์กรเห็นคุณค่าของเรา
ค่ะ
ทำยังไงให้องค์กรรู้สึกว่า มีเราเขาได้คุณค่าบางอย่างจากเรา ถ้าเขาขาดเราไปเขาเสียดาย
ค่ะ
อย่าทำให้องค์กรรู้สึกว่ามีคุณหรือไม่มีคุณก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีคุณวันหลังผมก็ไปหาคนใหม่ก็ได้ นี่ผมว่ามัน อยู่ที่ตัวเราต้องสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ และนั่นก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะสำหรับ Trends หรือว่าทิศทางในเรื่องของการบริหารการปฏิบัติตัวของพนักงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ Apiwut Pimolsaengsuriya นะคะ กรรมการบริหารบริษัทออคิดสริงช็อตนั่นเองที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราเป็นประจำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ได้เจอกันครั้งแรกในปี
เช่นกันครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในตลาดหลักทรัพย์กันบ้างนะคะ ไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ